ใครได้ไปได้มาก็มาสมเลิกพี่น้องเลิกอยู่ไอติกนี่เด้อนครหลวงเวียงจันทร์ถึกสีไม้ลายมือก็จะเปิดบริการเก้าโมงเช้าหาเช้าสองโมงกลางคืนจะเป็นทางเข้าแถมพวงนี้แต่ว่าตั้งแต่เปิดวันนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่เคยได้เข้าไปจังเทื่อสวยงามขนาดนี้ขนาดหน้าสีเขียว ที่ไอติ๊กนั่นเขาโหลไว้กันนี่เป็นพญานาคห,หลายหัวนี่พี่น้องเห็นเดี๋ยวงามบ่โอ้ขึกก้นหาเก่าก็สร้างแล้วใหม่ๆพี่น้องเต็กี้บ่ได้มีแบบนี้นี่เป็นเน็ดหลังจากมันมีหอัอยู่้อนวันนี้เป็นพญานาคเกี้หัวในแต่ละตุเกี้ยวหัวห้าหัวเกี้หัวห้าหัวสามหัวนี่คนคนจนเจืออยู่ในพี่น้องมันเออ่ ก็มีที่ไปที่มาเนี่ยเขยังได้ก่อสร้างอยู่นี่ก็ได้มีพระพุทธรูปหลวงพ่อเจ้าอยู่ในจุดนั้นอยู่เบื้องหน้าไอติกนี่เลยไอติกหลังเก่าและหลังใหม่นี่ในายามหัวแรงพี่เ้างเวลานี่ก็เวลาเกือบหกโมงกว่าเกือบเฉพาะหกโมง,โมงครึ่งแล้วนี่บรรยากาศท่านผู้สมคือเห็นอยู่ในนี้ เรียกว่า,อาเอินพญาสีตนาคราสประมาณนี้แตเอินพญาสีสตะนาคลาสพระญาสีสตะนาคลาสเพราะว่าอย่างในนี้เพิ่งกิจกรรมโบราณได้เขียนอย่างเสร็จในพ่อหางก็เล่าใหมๆ่ๆเพิจะไปเขียนบลูบอือว่าในเด้ออจะย่างอ้อมเลยเอาบรรยากาศนี่ครับทำผชมได้ผสมเลยเป็นแบบนี้ ใครได้ไปได้มากบมาสมเลิพี่น้องเด้ออยู่ไอติกนี่เด้นอนครหลวงเวียงจันทร์ถึกสไม้ลายมือการตกแต่งแกะสลักปั้นของ4มือคนลาวเองพี่น้องที่ตกแต่งสวยงามอยู่ในจุดนี้แก,แกสามารถเข้ามาจุดทุกจุดเทียนสักระบูชาก็แล้วเป็นควมเสื้อของส่วนบุคคลที่ได้มาพอดมาถึงได้มาเห็น,นการ เอ่อก้นของเพ่นอน,นี่สลับซับซ้อนอีหลีพีรอนิกงนี่ือว่าสวยงามนการจัดแจงต่างๆอยู่ในออ้มหอบอหอดังกเก่านี่สังเกตเบื้องนี้ก็จะเป็นเบื้องหาง่างเบื้องห่างกดงามบอกพอ,อถูกบุนมองงองแงงเลยมองงองแงงเต็มอ,อ๋ออ้อมให้ทสามร้อยหกสิบให้ทำผสมทั่สม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหางส่วนหางครับมาอยู่ทางเบื้องหลังโอ้อือโอ้สับซับซ้อนเกี่ยวกอดงงเงงไปมาอ๋อ ท่างานบอพ้องงานบ่สีเขียวสีทอง่นเทยทาสีเน,เนป็นเบื้องหลังของหัวพญาศีสตนาคราสพญน,นาคเจ็ดหัวห้าหัวสหัวและหนึ่งหัวคูขึ้นนี่เต็มเลยบุกใกล้ๆบงบ,บนะหหัวหหัว ต,ตนี่ก็จะเป็นเจ็ดหัวเจ็ดหัวแล้วก็หันกันนึ่งหัวแล้วสามหัวเนี่นึ่งหัวอยู่ทั้งสามเป็นสี่เจ็ดคือกันเลยแล้จุดทูกจุดเคียนได้เพี้องน้ำซุมน้ำแดงแล้วแต่ เคเกิดสผมเสื้อว่ามาใน2ลำซุ่มํำแดงเพิ่นกอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคู่ขวัญของตัวเองที่ได้มาเที่ยวมาส้มโดยจะมาส้มหานอยู่ในไอติ๊ก,ก็จะเห็นนี่นะเห็นพระาสีสแตนาคลาสที่เป็นได้ก่อปั้นกันมาเนี่ยในเมื่อก่อนข้าพเจ้าก็ไปมามาเกืนแหลายปีแล้วก็บ่ได้สังเกตมาปี2 5้ามาเห็นเพิ่นก็ไวน้นี่ด้งามเลย ส่วนตึกนั้นก็จะเป็นไอติกหลังใหม่กันแหละก็เพิ่นก็มีมีห้านอาหารค้าขายสินค้าต่างๆอยู่ใน 4, 5, สีน่ห้าหกซันก็ที่ว่าเพิ่นโบให้ได้ถ่ายรูปเบื้องไหนก็เลยว่าโบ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 ,โบได้เข้าไปเพราะว่าเห็นห้ามถ่ายรูปคล้ายๆคือแบบบาง้างห้านเนี้ยเพิ่นโบให้ถ่ายเขาก็กบอถ่ายคือจุดท่าพระสุเมเห็นักขัตติ์ออกไปหาทางที่สี่เลี้ย,ยวซ้ายก็จะไปทางพุทาธส่วนเลี้ยวขวาก็จะไปทางาท่าหลวงไปแดงท่าหลวง มือปกติเป็นแบบนี้พี่นนองแต่บามาเบิง้งมือวันที่6เดือน1ิ2สอ5นซึ่งเป็นมือจัดคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่จัดเต็มของวง X ไซเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นและก็เป็นครั้งสุดท้ายของเพื่อนที่จะจัดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ตามที่เพื่อนให้ข้อมูลมาเบื้องต้นจะเป็นแบบนั้นนี่พอมือนั้นเต็มได้ในรถเนี่ยเต็มเดินรถเยอคนจะมาเพิงว่าจะมีบัตรมีปี่สามารถจองได้ ไปแบบน,น,นี้ก็สิทุกย่างออกไปหารถกลับบ้านพี่เนองประเดินต้องขอขอบใจเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนส่องสมรรญนาด้วยดีสามมบาทเลยท่านผู้ชมเพื่อจะได้ครับเห็นวิดีโอที่ทีมงานได้อัปโหลดในแต่ละครั้งก็จะแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้หับสมก่อนโม่เลยพี่เนองเอ้ยเตินทางกลับบ้าน มาพวกแหละตั้งแต่หัวแหลงก็ใช้เวลาว่างๆมาเบิ่งมาสมพี่น้องเลิกเบียกเลิก,เลกงานมาก็ได้ใช้เวลาว่างๆส่วนนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีพี่น้องบิ๊กซีสาขาใหญ่ที่จัดก่อสร้างขึ้นอยู่ที่ใกล้กับไอเต็กน,นี่เองมาเลาะบิ๊กซีก็จะเห็นไอติสมาเลาะไอเต็กก็จะเห็น Big บิ๊กซีกบลังนี่บิ๊กซีเอ๊ะ นี่ก็ยังยังเป็นป้ายงานตลาดนาดการเสื่อมจอใส่ยพวพันการค้าเผยแร่โฆษณาผลิตภัณฑ์วิสาหกิจลาวเวียดนามสองภาษาเนี่เป็นป้ายที่ว่าเพิ่นได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่เสาวหา่ะเสาร์สามกับสิ่เดือน่านมานั่นเนพิ่นก็ยังไม่ได้เอาป้ายออกเนี่ยนี่แหละก็จะจัดอยู่ในไอติก มีงานนี่รถเต็มบ่ม,มีงานกับแบบซี่แหละคือท่านผู้ชมเห็นเนี่ยวุ่นรถน้อยเดียวมันมีงานบ,บุ้นวันบุ้นวันบิ๊กซีตัวซี่ใหญ่หน,นะก็ <c oughs> จะเปิดบริการเก้าโมงเช้าหาเช้าสองโมงกลางคืนจะเป็นทางเข้าวถวเมืองนี้ แต่ว่าตั้งแต่เปิดมานี้ข้าพเจ้าก็ยังบ่เคยได้เข้าไปจักเทื่อปีกสี่จะเป็นแบบใดบ่เคยได้เข้าไปจักเถื่อมีโอกาสก็จะเข้าไปเบิ่งไปชมไปเบิกสิทธิ์ขะจะมีแบบประเภทใดแต่เมื่อเพื่อนเปิดใหม่ๆคนเต็มพี่เมาเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเป็นเพราะมีหลายสาขาบ่หรือว่าในใดคนก็บ่ได้เข้าหลายคนใเทศแต่ว่าม,ม,มีงานมอยังนี้เพิ่นก็ได้จัด เอาคือที่มีซื้อเสียงด่งดังมาม,า,มาเนี่ยมาแสดงคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยบึกซี้เ้ยว่าที่ก็จะมีคนเต็มย่างไปหารถล้วก็กลับเมื่งบันีึก จะเป็นทางรถบ่อนอด์รถใหญ่เนะ่ยสันบี้เข้าไปรูปนี้เพ่นห้ามรถจักรถฉีบลงไปว่ามีแต่รถกระบะรถเกง๋งนี่ที่ต่ำก็สองเมตรห้าสิบเข้าไปจอดรูปได้ ในคูปสูงเบื้องนอกด้านหน้าไอติกก็จะเป็นแบนบ,บน,นี้เบิกทิยาไปเบิกเมืองนี่ก็จะเป็น MK restaurant หรือว่าอาหาร MK จุดนั้นก็จะเป็นดอกสะวานใหญ่พี่น้อง <laughs> ดอกสะวานใหญ่เออ เคนเห็ดปะระาโซอยู่ในไอติ่นี่ดิดอกสวรรค์ใหญ่บ่อนี่เห็นบ่หรือว่าเน,นี่ยไรดอกสวรรค์ใหญ่เหมือนกันเลยมีปลายบอดสลักคนโฆษณาอยูบิ๊กซีสาขานครหลวงเวียงจันทร์อะเบิ่ง ไปเพื่อนว่าไนี่ยอไรอันนี้โฆษณาอย่างอันนี้โอ้โฆษณากินแบบไดก็อิ่มคุ้มบุฟเฟ่ต์ MK คนละสองแสนเก้าสิบเก้าพันกีบโอ้นี่ MK พี่เนอะคนละสองแสนเก้าสิบเก้าพันกีบ เดินทางกลับบ้านไปหารถแล,ล้วก็เมื่อบบบนี้พี่น้องเอ้ย ก็หลายนะคนบ่มมาหลายม <c ười> ีงานไม่อย่างคนอย่างายมือปกติคุณบ่ได้หลายันเดมาซื้อเพื่อนกันหน่อยเจกรรับ้าน ta